คิดก่อนนะครับคิดก่อนทำนะครับคิดก่อนพูดนะครับเมื่อทำลงไปแล้วเนี่ยอาจจะมาเสียใจทีหลังนะครับมันก็สมควรแล้วนะครับที่ท่านคิดไว้เท่านั้น
ภาคส่วนช่วยกันนะครับช่วยกันพวกผมก็ตัวแค่นี้แหละ
นำเสนอกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราลองมาชมดูนะคะว่าวันนี้นักเรียน
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีใน
เรียน ท่าน ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมเขต 4ท่าน รองผู้อำนวยการกรมน
บริษัท ชวนะพัฒน์ จำกัด
โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัฒนศาสตร์เกษตรในพระราชูปถัมภ์
ข้อ 3ข้าพเจ้า จะทุ่มเทกำลังกาย ข้อ 2แผ่นดินไทย
ข้างเลยลูก มองไม่เห็นมัสคอตเลย